เป็นไงบ้างวันนี้วันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศการซ้อม
ท่านผู้ชม ก็เหนื่อยนิดนึงครับผม เอาแรงทุกวันนะครับ ก็แบบ ตกตกเย็นมาผมก็จะไปรุ่นขยี้ใบครับผม ไว้เจอกันครับ